สเปอร์เตรียมกันท่าเปเชและก็ทีมอื่นๆในการซื้อซนฮึงมินนะ Liverpool หวังเซ็นฟรีหอกระดับท็อปรายนี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ Liverpool จะลงเล่นในเกมกับทางลียงและก็เอซีมิลานในศึกดูไบซุปเปอร์คัพในครั้งนี้ เบนโซกเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับทาง Liverpool มาแล้ว
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันที่ทางท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์นะฮะพยายามจะรั้งตัวของซนฮึงมินให้อยู่กับทีมต่อไปหลังได้รับความสนใจจากทางปารีสแซงต์แชร์แมงโดยเคยมีการรายงานข่าวบอกว่าทางซนฮึงมินต้องการจะย้ายออกจากทางท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์เพื่อจะหาความท้าทายใหม่ๆและก็ประสบความสำเร็จในอาชีพการค้าแข้งซึ่งก็มีหลายทีมดังทั่วทั้งยุโรปแสดงความสนใจทั้งทาง Real Madrid Liverpool รวมไปถึงปารีสแซงต์แชร์แมงโดยทางเปแอสเชต้องการตัวแข้งวัย 30 ปีรายนี้เป็นตัวแทนของ Lionel Messi ที่กำลังจะหมดสัญญาหลังจบซีซั่นนี้และก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตที่แน่ชัดล่าสุดมีการรายงานจากทางสื่อจอมแฉจากทางเดอะซันออกมากล่าวว่าสเปอร์พยายามจะรั้งตัวของซนฮึงมินให้อยู่กับทีมต่อไปในครั้งนี้ โดยทางเปแอสเชเตรียมยื่นข้อเสนอ 70 ล้านปอนด์ให้กับทางสเปอร์สำหรับการคว้าตัวดาวยิงชาวเกาหลีใต้มาร่วมทีมในช่วงซีซั่นหน้า Liverpool ให้ความสนใจในการพิจารณาในการเซ็นสัญญากับทางมาคัส ตูรามเข้ามาเป็นกองหน้ารายใหม่ของทีมเพื่อจะช่วยล่าผลบอลสดในฤดูกาลหน้าหลังนักเตะกำลังจะหมดสัญญากับทางการันบัตในช่วงซัมเมอร์พอดิบพอดีจากการรายงานของทาง sportbible.com ในช่วงวันนี้สำหรับทางมาคัส ตูรามเนี่ยกองหน้าตัวเก่งของการันบัตสัญญาในการลงเล่นบอลวันนี้ของเขานั้นจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าและมีแววสูงมากที่จะไม่คุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่ซึ่งแน่นอนว่ามีหลายๆทีมให้ความสนใจที่อยากจะได้ตัวเขาไปช่วยลุยตารางบอลในฤดูกาลหน้าและหนึ่งในนั้นก็คือ Liverpool นะ โดยล่าสุดจากการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่ระบุนะว่าผมนั้นได้รับแจ้งมาว่ามาคัสมีสิทธิ์ที่จะย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งเขาจะพิจารณาทุกอย่างที่ช่วงเดือนหน้าหลังเสร็จสิ้นภารกิจฟุตบอลโลกซึ่งเขาเป็นนักเตะที่ดีเป็นอย่างมากมันจึงไม่แปลกเลยที่หลายๆทีมอยากจะได้ตัวเขาไปร่วมทีมทั้งที่มาคัส ตูรามเนี่ยกลายเป็นผู้เล่นรายที่ 26 ที่ติดทีมชาติฝรั่งเศสไปลุยฟุตบอลโลกปี 2022 ตามการแข่งขันตามตารางบอลโลกนะฮะภายหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทัพตราไก่ประกาศรายชื่อผู้เล่นออกมาเพียงแค่ 25 คนเท่านั้นอันหนึ่งมาคัส ตูรามคนนี้คือลูกชายแท้ๆของลิลิยงตูรามอดีตแบ็คขวาเจ้าของแชมป์โลกเมื่อปี 1998 นั่นเอง Liverpool จะลงเกมอุ่นเครื่อง 2 นัดที่แคมป์ฝึกซ้อมที่ดูไบในช่วงเดือนหน้า โดยสมาชิกในทีมชุดใหญ่ของเจเกนคอปที่ไม่ได้ลงเล่นฟุตบอลโลกจะใช้เวลาประมาณ 12 วันในสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ซึ่งโปรแกรมในประเทศตอนนี้หยุดพักจนกว่าจะกลับมาลงเล่นในคาราบาวคัพนัดเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้วันที่ 12 ธันวาคม ซึ่งนักเตะหงแดงที่ลงเล่นในฟุตบอลโลกจะร่วมกลุ่มในศึกดูไบทันทีนะฮะที่ทีมชาติของพวกเขาได้ข้อสรุปในรายการระดับชาติในขณะที่แคมป์ฝึกซ้อมในสภาพอากาศที่อบอุ่น Liverpool จะได้ลงในสนามกับทางโอลิมปิกลียงและก็เอซีมิลานในทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องที่ในชื่อดูไบซุปเปอร์คัพหลังจากที่ทางอาร์เซนอลตกลงเล่นในรายการนี้เช่นเดียวกันแต่จะไม่ลงพบกับทางหงแดง Liverpool นะโดยทีมของครอปเนี่ยจะพบกับทางลียงทีมจากฝรั่งเศสในเวลา 14 นาฬิกาของอังกฤษและก็ 18 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นในช่วงวันอาทิตย์ที่ 11 ธันวาคมตามด้วยเกมพบกับทางเอซีมิลานแชมป์ของเซเรียอาเวลา 15:30 น.ของอังกฤษนะฮะและก็เวลาทั่วโลกธรรมดานั้นก็คือ 19.30 ตามเวลาท้องถิ่นในวันศุกร์ที่ 16 ธันวาคมโดยรายการนี้จะจัดขึ้นที่อัลมัคคูฟสเตเดียมและก็ตั๋วจะจำหน่ายทางช่องทาง dubaisupercup.ae เบนโดกเซ็นสัญญานักฟุตบอลอาชีพฉบับแรกกับสโมสร Liverpool โดยกองหน้าที่เพิ่งจะอายุครบ 17 ปีในวันศุกร์ที่แล้วนะฮะ ในช่วงสัปดาห์ที่พิเศษของเขาได้การประเมินสนามจากทางทีมชุดใหญ่ในเกมคาราบาวคัพกับดาร์บี้เคาน์ตี้และก็รักษาตำแหน่งของเขาบนม้านั่งสำรองในเกมกับทางเซาท์แฮมป์ตันในเกมพรีเมียร์ลีก โดยโดกเนี่ยที่ติดทีมชาติสกอตแลนด์ชุด U21 ปี มีฤดูกาลที่ดีตั้งแต่ย้ายจากทางเชลติกมาในช่วงซัมเมอร์และก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจจากความเร็วการเติมขึ้นไปทางฝั่งขวาและก็สายตาในการล่าประตูเขาเป็นตัวหลักในทีมชุด U18 ปีของมาร์คบริดจ์วิกเกสันซึ่งทำให้ได้ลงเล่นทั้งพรีเมียร์ลีก 2 และก็ปาป้าจอนโทรฟี่ในทีมชุด U21 ปีและก็โดยเฉพาะสำหรับทีมชุด U19 ปีของแบร์รี่บริตันในศึกยูฟ่ายูธลีกซึ่งโดกเนี่ยทำไปแล้ว 4 ประตูและก็ 4 แอสซิสต์ช่วยให้หงน้อยเป็นจ่าฝูงของกลุ่มในยูธลีกและก็ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายในครั้งนี้ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เปิดเผยผลการคำนวณอันดับของ 20 ทีมในพรีเมียร์ลีกจากผลงานก่อนจะปิดเบรกฟุตบอลโลกโดยผลปรากฏว่า Liverpool ไม่สามารถทำอันดับติดท็อปโฟร์ในซีซั่นนี้ได้ตามการรายงานจากทาง Liverpool เอโคซึ่งเดอะเรดเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมาได้ 3-1 ในเกมนัดล่าสุดทำให้ในเวลานี้พวกเขาขึ้นมารั้งอันดับ 6 ของตารางคะแนนโดยมีคะแนนห่างจากทางท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์อันดับ 4 ที่ได้สิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ถึง 7 แต้มแต่ทีมของเจเกนคอปลงแข่งน้อยกว่า 1 นัดอย่างไรก็ตามด้วยการที่จะไม่มีโปรแกรมพรีเมียร์ลีกเป็นเวลาร่วมเดือนบริษัทรับพนันอย่างถูกกฎหมายของ Betting Experts ก็จึงได้มีการชูซูเปอร์คอมพิวเตอร์นำผลการแข่งขันที่ผ่านมาคำนวณหาค่าความเป็นไปได้ของผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในรายการนี้ซึ่งผลที่ออกมานั้นดูเหมือนว่าจะทำให้ Liverpool ต้องพบเจอกับความผิดหวังโดยผลการคำนวณออกมาแล้วว่าหลังสิ้นสุดฤดูกาล 2022 หงแดงจะทำได้เพียงแค่จบอันดับที่ 6 ของตารางคะแนนเท่านั้น โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 65.6 คะแนนจากการลงเล่นทั้งหมด 38 นัด ซึ่งน้อยกว่า Manchester United ที่จะได้อันดับที่ 5 โดยมีคะแนนอยู่ที่ 67.5 คะแนน ในขณะที่กลุ่มท็อป 4 ประกอบไปด้วยอาร์เซนอลซึ่งถูกคาดกันว่าจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ โดยอันดับที่ 2 เป็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตามมาด้วยนิวคาสเซิลที่รั้งอันดับ 3 และท็อตแนมฮอทสเปอร์คือทีมสุดท้ายที่ได้ไปฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านอกจากนี้ในส่วนของโอกาสจะได้ไปลงเล่นฟุตบอลถ้วยใบใหญ่ของยุโรปนั้น เมื่อคำนวณจากผลงานที่ผ่านมาปรากฏว่า Liverpool มีโอกาสเพียงแค่ 36.2% และก็มีโอกาสสูงถึง 79.2% ที่จะจบในอันดับท็อป 6 เท่านั้นในครั้งนี้ ฟาบิโอ คาร์วัลโญกองกลางตัวรุกดาวรุ่งของ Liverpool ขอยุติบทบาทในการเล่นให้กับทางทีมชาติโปรตุเกสชุด U21 ปี ซึ่งทางสมาพันธ์ฟุตบอลโปรตุเกสนะฮะเปิดเผยได้ว่าคาร์วัลโญตัดสินใจอำลาในการเล่นกับทางทีมชาติโปรตุเกสชุดอายุไม่เกิน 21 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยส่งข้อความผ่านทาง SMS เพื่อแจ้งความประสงค์ของตนเอง ซึ่งคาร์วัลโญเกิดที่ประเทศโปรตุเกสและก็ย้ายตามครอบครัวมาปักหลักในกรุงลอนดอนตอนอายุ 11 ปี ฉะนั้นเลือกเล่นให้กับทางทีมชาติอังกฤษชุด U16 ปี มาจนถึงชุด U18 ปี ในระหว่างปี 2017 ถึง 2020 และเคยเป็นกัปตันทีมชุด U17 ปีในครั้งนี้กันอีกด้วย อย่างไรก็ตามมิดฟิลด์ในวัย 20 ปีรายนี้เปลี่ยนใจมาเล่นกับทางโปรตุเกสชุด U21 ปี ในปีนี้ลงไปแล้วทั้งสิ้น 4 เกม ยิงไปถึง 2 ประตู ซึ่งทางสมาพันธ์ฟุตบอลโปรตุเกสได้เผยข้อความของคาร์วัลโชนะว่านักฟุตบอลตัดสินใจเลิกเล่นให้กับทางทีมชาติโปรตุเกสชุดอายุไม่เกิน 21 ปีฟาบิโอ คาร์วัลโชแจ้งกับทางสหพันธ์ที่ฟุตบอลโปรตุเกสผ่านทางข้อความ SMS บอกว่าเขาเนี่ยไม่มีความตั้งใจที่จะรับใช้ทีมชาติโปรตุเกสชุด U21 ปีอีกต่อไป ทางนี้มีการเปิดเผยนะว่าคาร์วัลโญมีชื่อติดทีมชาติโปรตุเกสชุดใหญ่เบื้องต้นที่ใส่ชื่อไปทั้งหมด 55 คนสำหรับศึกฟุตบอลโลกปี 2022 แต่สุดท้ายถูกตัดตัวออกไปไม่มีชื่ออยู่ในทีม 26 คนสุดท้ายซะอย่างนั้น เซอร์เคนนี่ ดักกริชตำนานของสโมสร Liverpool รู้สึกตื่นเต้นกับพัฒนาการของเบนโดกปีกดาวรุ่งวัยเพียงแค่ 17 ปีที่ประเดิมสนามให้กับทางทีมชุดใหญ่ไปแล้ว โดยโดกเนี่ยเพิ่งจะได้รับสัญญาอาชีพฉบับแรกกับ Liverpool หลังได้มีโอกาสประเดิมสนามให้กับทางทีมชุดใหญ่ในศึกคาราบาวคัพรอบ 3 ที่ชนะดาร์บี้เคาน์ตี้เมื่อวันพุธที่ผ่านมาซึ่งทางเจเกนคอปเองก็ดีใจกับการประเดิมนะฮะสนามของเบนโดกในเกมที่เจอกับทางดาร์บี้เขาลงมาเป็นตัวสำรองและก็แสดงให้เห็นถึงสิ่งดีๆเบนโดกเนี่ยย้ายมาจากทางเชลติกเมื่อซัมเมอร์และเพิ่งจะอายุครบ 7 ปีเต็มไปเมื่อไม่นานมานี้เขายังเป็นคนสกอตแลนด์อีกด้วยเขาเป็นดาวรุ่งที่มีฝีเท้าที่น่าตื่นตาตื่นใจเขาทำผลงานที่ดีเป็นอย่างมากในการเล่นในแชมเปี้ยนลีกระดับเยาวชนในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา ทั้งเควินและก็เบนไม่ได้ทำอะไรเสียหาย และมันจะต้องเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจจริงๆ ที่ทั้งคู่นั้นได้ลงเล่นต่อหน้าแฟนๆเต็มสนามที่แอนฟิลด์โดยที่รู้ว่ากองเชียร์ Liverpool ทุกคนนั้นเต็มใจสนับสนุนพวกเขานะ ยิ่งมีชาวสกอตแลนด์ลงเล่นระดับที่สูงมากสักเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น นั่นยอดเยี่ยมสำหรับทางสตีฟ คลาร์กผู้จัดการทีมชาติสกอตแลนด์คนนี้ และก็ได้บอกว่ายอดเยี่ยมสำหรับสกอตแลนด์จริงๆในครั้งนี้ และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่เรามาฟังกันทุกครับ